สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการปะถังน้ำนะครับ โดยที่เราจะใช้ถ่านหุงต้มเรานะครับ ปะนะครับ นี่ครับก็ รอยแตกนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับวิธีการนะครับ เราก็จะนำถ่านนะครับมาอ่ะ สีกับ กระดาษทรายครับ หรือถ้าใคร หากระดาษทรายไม่เจอนะครับ ก็สามารถใช้มีดนะครับ ขูดเอานะครับ แต่ ให้ถ่านละเอียดแบบนี้นะครับ ครับขูดแบบนี้ นี่ครับ เมื่อขูดเสร็จนะครับ เราก็จะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเทถ่านนะครับ ลงไป รอยที่ แตกนะครับ ครับก็เทลงไปลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับใช้กาวร้อนนะครับ หยอดลงไป บริเวณที่มีรอยแตกนะครับ ครับกาวร้อนเมื่อโดนกับ ถ่านนะครับ ก็จะประสานอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับเมื่อเราหยอด กาวร้อนลงไปนะครับ ก็ประมาณทิ้งไว้ประมาณสองนาทีสามนาทีครับ ตอนนี้กาวเราแห้งแล้วก็แข็งมากนะครับถ่านนะครับ นี่ครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการปะนะครับ โดยที่ ใช้ถ่านหุงต้มเรานะครับเอามาประสานนะครับ นี่ครับก็แบบนี้ไม่มีการรั่วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ